ช่วง Daily expert.
กลับมาสู่ช่วงที่3ของเรานะคะกับช่วง Daily expert ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระและก็ความรู้ในด้านต่างๆนั่นเองค่ะ และเช่นเคยนะคะเป็นประจำทุกวันพุธค่ะในช่วงของปากสวยสดใสนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก และความผิดปกติของการสื่อความหมายนั่นเองคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพช่องปากหลายคนก็คงจะนึกถึงเรื่องของการฟันผุและการรักษาฟันผุและหลายคนก็นึกถึงเรื่องของการอุดฟันเป็นอันดับแรกๆเลยทีเดียวนะคะบางท่านทราบไหมคะว่าเรื่องของการอุดฟันนั้นเนี่ยทำไมเราจำเป็นต้องการรักษาฟันผุด้วยการอุดฟันด้วยแล้ววัสดุต่างๆที่ใช้ในการอุดฟันอันตรายหรือเปล่านะคะหลายๆคนที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะฝากคำถามผ่านทางแฟนเพจนะคะ Facebook ของเรานะคะสดๆกันแบบตอนนี้ได้เลยนะคะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอต้อนรับทันตแพทย์หญิงชุติมาจรรยาธรรมงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
นะคะ คำถามแรกเลยต้องอยากให้อาจารย์หมออธิบายนิดนึงค่ะเรื่องของเวลาเราฟันผุทำไมเราจำเป็นต้องรักษาอาการฟันผุด้วยการอุดฟันด้วยล่ะคะ
เวลามีฟันผุอะค่ะ ก็คือมีการสูญเสียเนื้อฟันออกไปอะนะคะ
ค่ะ อืม
การอุดฟันก็คือเป็นการบูรณะฟันขึ้นมาทดแทนเนื้อฟันที่สูญเสียไป อาจจะเนื้อฟันที่สูญเสียไปอาจจะเกิดจากฟันผุ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเกิดจากมี การสูญเสียฟันจากฟันสึก ฟันแตกจากการได้รับอุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะ มี ฟันแตกหักจากการเกิดอุบัติเหตุอะนะคะ หรือว่าก็เราก็จะบูรณะฟันขึ้นมาเพื่อที่จะให้ฟันเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นการบูรณะฟันเพื่อเป็นการเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามก็ได้อะนะคะ เช่นการอุดปิดช่องฟันหน้า อย่างเช่นฟันหน้ามีช่องว่างห่าง
อืม
เราก็สามารถอุดปิดช่องฟันหน้าเพื่อให้ฟันหน้ามีความสวยงาม
อื
ก็ได้อะนะคะ
มกรณีแบบว่าไม่ได้ผุแต่ว่าฟันห่างฟันเล็ก
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องความสวยงามแบบนี้ได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ ก็ใช้การอุดฟันมาช่วยได้
นะคะ อ๋อนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาฟันผุ คือตอนนี้เนี่ยหลายๆคนมีข้อ สงสัยแล้วก็รู้สึกว่าสับสนว่าระหว่างการอุดฟันกับการครอบฟันนะคะคือมันเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์แล้วก็ทางทันตแพทย์เนี่ยเขาจะมีวิธีการวินิจฉัยหรือว่าตัดสินใจยังไงคะว่าเคสนี้ควรที่จะเป็นการครอบฟันและเคสนี้ควรจะเป็นการอุดฟันค่ะ
เรามาทำความเข้าใจกันก่อนกันแล้วนะคะว่าการครอบฟันคืออะไร
ค่ะ
การครอบฟันเนี่ยก็คือในกรณีที่ฟันผุเนี่ยมีลักษณะ ใหญ่ๆกินเนื้อที่ของเนื้อฟันเนี่ยค่อนข้างเยอะเราไม่สามารถที่เราจะอุด
อืมค่ะ ค่ะ
ได้เราก็จะทำครอบฟันการทำครอบฟันเนี่ยเราก็จะกรอเนื้อฟันให้เล็กลง
ค่ะ
นะคะเราก็จะพิมพ์ตัวฟันเราก็ส่งไปให้ช่างทันตกรรมทำตัวครอบขึ้นมาแล้วก็มายึดตัวครอบด้วยกาวทางทันตกรรม
ค่ะ
ส่วนการอุดฟันเนี่ยเราจะกำจัดเอาเนื้อฟันผุออกแล้วก็นำวัสดุอุดฟันเนี่ยใส่ลงไปแทนแล้วก็แต่งตัววัสดุอุดฟันขึ้นมาทดแทนเนื้อฟัน
ค่ะ
ตัวเดิมแทนนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นการอุดฟันเนี่ยจะต้องมีเนื้อฟันที่เหลือมากเพียงพอที่จะทำให้เราอุดเข้าไปได้
ค่ะ
นะคะ
อืมนะคะมาพูดถึงเรื่องของวัสดุในการใช้อุดฟันกันบ้างดีกว่านะคะอยากจะทราบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีวัสดุชนิดไหนบ้างที่มาใช้ในการอุดฟันแล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยเขามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียหรือข้อแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ วัสดุในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นใช้กันในปัจจุบันอย่างตัวแรกที่เดี๋ยวจะคุยให้ฟังก็อย่างเช่นวัสดุอุดที่มี สีเหมือนกับฟัน
ค่ะ
เราก็จะเรียกมีชื่อเรียกว่าวัสดุ composite resin นะคะตัววัสดุอุด composite resin เนี่ยก็จะเป็นตัว ส่วนประกอบของเรซินผสมกับตัวอนุภาคของแก้วสีเนี่ยก็จะมีสีที่คล้ายกับตัวเนื้อฟันตามธรรมชาติเนี่ยตอนนี้เขาพัฒนาให้สามารถใช้ได้ทั้งฟันหน้าและฟันหลัง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวนี้จะยึดกับฟันด้วยลักษณะของแรงยึดในระดับของไมครอนเลยขนาดเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถยึดกับฟันได้ค่อนข้างดี
อืม
เวลาที่เรากรอเตรียมเนื้อฟันเราไม่จำเป็นจะต้องกรอให้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บเนื้อฟันได้ค่อนข้างดีกรอเฉพาะไอ้ตรงตำแหน่งที่มันผุออกนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกรอใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ว่าข้อด้อยของมันเนี่ยมันเทคนิคในการอุดเนี่ย จะมีหลายขั้นตอนแล้วเทคนิคเนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟ
ค่ะ อืม
ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่เรารู้จักอีกก็คือวัสดุอมัลกัมที่เป็นวัสดุสีเงินเงินเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ราคามันจะค่อนข้างแพงมากกว่า
ค่ะ
นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัววัสดุอมัลกัม
ค่ะ
ก็คือที่เราเห็นว่าเป็นวัสดุอุดฟันสีเงินเงินนะคะอันนี้ความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงมาก
อืม
ทนทานอายุการใช้งานดีตัวนี้เป็นสารประกอบของพวกปรอททองแดงเงินผสมด้วยกันนะคะแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ยึดอยู่กับฟันเพราะฉะนั้นเวลาเรากรอเตรียมเนื้อฟันเพื่อที่จะอุดอมัลกัมเนี่ยเราจะต้องกรอให้ค่อนข้างใหญ่หน่อยนึงเพื่อที่มันจะได้ยึดอยู่กับฟันได้พอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาจจะต้องเสียเนื้อฟันบางส่วนไปเพื่อที่จะกรอ เตรียมเนื้อฟันในการอุดอมัลกัมให้ใหญ่หน่อยนึงเพื่อที่วัสดุจะได้อยู่ได้นะคะ
ค่ะ
ข้อดีของอมัลกัมอีกอย่างหนึ่งคือราคามันจะไม่ได้สูงเท่ากับตัว Composite Resin คือวัสดุอุดสีเดียวกับฟันนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้น
อืม
อันใหญ่ๆที่เห็นอีกอย่างหนึ่งของอมัลกัมคือสีมันจะไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นมันจะเอาไปใช้อุดในฟันที่ด้านในฟันกรามที่ไม่ต้องการความสวยงามมากนักนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีวัสดุอุดอีกตัวของเราเรียกว่าเป็นวัสดุ glass ionomer
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยสีจะเหมือนกับเป็นสีฟัน
อืม
แล้วก็ ขั้นตอนการอุดเนี่ยจะไม่ได้เซนซิทีฟไม่ได้มีเทคนิคยุ่งยากเท่าตัว composite resin นะคะแล้วก็สามารถปลดปล่อยฟลูออไรด์ได้ด้วยยึดอยู่กับฟันด้วยพันธะเคมีนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงเท่า composite resin อาจจะถูกกว่านิดนึงแต่ก็แพงกว่าอมัลกัม
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ สามารถใช้แทนกับตัว composite resin ได้นะคะแต่ความสวยงามอาจจะยังไม่ได้สวยงามเท่าตัว composite resin ปล่อยฟลูออไรด์ได้อย่างที่บอกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าข้อด้อยของมันยังคือมันยังไม่แข็งแรงเท่าตัว composite resin เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะเอามาใช้อุดฟันน้ำนมกับบริเวณที่ไม่ได้รับแรงใน
อืม อ๋อ
ฟันแท้
อ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้
ื ม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้คุณหมอนะคะทางแพทย์มาเป็นผู้วินิจฉัยว่าจะใช้วัสดุส่วนไหนดีถูกต้องไหมคะ
ใช่
มาพูดถึงเรื่องของวิธีการอุดฟันกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งต้องบอกว่ามันมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนยังไงบ้างคะอาจารย์
วิธีการอุดฟันเนี่ยเบื้องต้นเลยก็คือเวลาที่คนไข้มาหาคุณหมอฟันใช่ไหมคะคุณหมอก็จะต้องตรวจก่อนเลยว่าฟันซี่นี้จำเป็นจะต้องอุดหรือเปล่าการตรวจเนี่ยเราก็สามารถตรวจได้ทั้งทางคลินิกใช้เครื่องมือทางทันตแพทย์ในการตรวจทางภาพถ่ายรังสีว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฟันนี้ซี่นี้ผุจำเป็นจะต้องอุดหรือเปล่านะคะหลังจากที่ตรวจเราก็โอเคอุดได้ ไม่ได้จำเป็นจะต้องครอบ
ค่ะ
คือบางซี่เนี่ยมันผุเยอะจนอุดไม่ได้คุณหมอก็จะแนะนำให้ทำครอบมากกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดตัดสินใจว่าอุดได้
ค่ะ
เราก็จะทำการ กรอเตรียมเนื้อฟันกำจัดเอาเนื้อฟันที่ผุออกนะคะหลังจากที่กำจัดเอาเนื้อฟันที่ผุออกแล้ว
อืม
ในบางกรณีที่เนื้อฟันมีเนื้อฟันผุลึก ใกล้โพรงประสาทฟัน
ค่ะ
บางทีคุณหมอก็จะใส่ยาชา หรือฉีดยาชานั่นแหละค่ะช่วยทำให้เวลาที่คุณหมอกรอเอาเนื้อฟันผุออกคนไข้ไม่ได้มีอาการเสียวฟันมากนัก
ค่ะ อื ม
นะคะหลังจากที่กรอเอาฟันผุออก หมดแล้ว
ค่ะ
คุณหมอก็จะใส่ตัววัสดุอุดฟันอุดเข้าไปให้แล้วหลังจากนั้นก็จะแต่งให้เป็นรูปร่างให้เหมือนกับฟันซี่เดิมตรงนั้นเพื่อที่จะให้ทำใช้งานได้
อืม อื มนะคะคือหลังจากที่คนไข้เข้ารับการรักษาเกี่ยวกับฟันเรียบร้อยแล้วไปอุดฟันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีหลายเสียงชอบพูดมาบอกว่าอุ๊ยเวลาไปทำแล้วเนี่ยพอหลังจากกลับมาเรียบร้อยผลกระทบหรือผลข้างเคียงที่ทำให้รู้สึกก็คือเรื่องของการเสียวฟันสำหรับซี่ที่ดูถูกอุดไปอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
เสียวฟันนี่ก็เป็นอะไรที่เจอกันบ่อยๆหลังจากที่คนไข้
ค่ะ
อุดฟันมาบางคนก็อาจจะไม่ได้เสียวกับฟันก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็โอเคก็มีบางส่วนที่บอกว่าหลังจากที่อุดไปแล้วก็มีอาการเสียวฟันก็เป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะมีอาการเสียวฟันหลังจากที่อุดฟัน
ค่ะ อืม
ได้เพราะว่าเวลาที่คุณหมอกรอฟันในชั้นเนื้อฟันเนี่ยมันจะมีพวกเส้นประสาทของฟันนะคะหรือว่าบางทีในบางกรณีที่ฟันผุ
อืม ค่ะ
ลึกๆก็ อาจจะทำให้เกิดมีพวกเส้นประสาทฟันทำให้เกิดการเสียวฟันได้นะคะเวลาที่กรอเอาพวกเนื้อฟันผุออก
อืม ค่ะ
อาการเสียวฟันพวกนี้ค่ะมันสามารถหายไปได้เองหลังจากที่
อืม
อุดฟันไปสักประมาณ 2-3 วันนะคะ
อืม
อาการเสียวฟันจะค่อยๆลดลงแล้วก็หายไปได้เองแต่ในบางกรณีที่ถ้าเกิดบางทีผุลึกมากๆแล้ว
ค่ะ
มีบางส่วนที่ ผุจนถึงเส้นโพรงประสาทฟันโดยที่เครื่องมือของทันตแพทย์เนี่ยไม่สามารถตรวจได้ทางคลินิกอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอาการเสียวเป็นมากไม่หายเป็นเยอะขึ้นจนถึงอาการปวดเนี่ยอาจจะต้องกลับไปให้ทันตแพทย์หรือว่าคุณหมอฟันคนที่อุดให้ช่วยดูว่าตรงเนี้ยอาจจะต้องรักษารากฟันต่อหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ๋อ
แสดงว่า อาการที่เป็นเนี่ยมันเป็นมากจนไม่สามารถอุดฟันได้แล้วอะค่ะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่ทางแพทย์เนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยนั่นเองนะคะอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของวิธีการดูแลฟันหลังจากที่คนไข้ได้ทำการอุดฟันเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการดูแลรักษาฟันสำหรับซี่ที่ได้รับการทันตกรรมเนี่ยต้องดูแลรักษายังไงคะ
อย่างเช่นฟันที่อุดด้วยวัสดุอุดอมัลกัมนะคะหลังจากที่อุดแล้วเนี่ยก็คือแนะนำว่าภายหลังจากที่อุดแล้ว
ค่ะ
24 ชั่วโมงเนี่ยค่ะก็คือเลี่ยงเคี้ยวอาหารแข็งนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วน เพื่อให้วัสดุเนี่ยมันได้แข็งตัวเต็มที่นะคะส่วนวัสดุสีเดียวกับฟันที่ใช้อุดฟันหน้าเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เอาฟันไปกัดหรือแทะอาหารแข็งๆนะคะเพราะมีโอกาสทำให้วัสดุ เนี่ยบิ่นหรือแตกหักได้แล้วก็เครื่องดื่มชาหรือกาแฟหรือที่แล้วก็การสูบบุหรี่ที่มีโอกาสทำให้เกิดการติดสี
ค่ะ
ของวัสดุสีเดียวกับฟันเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็แนะนำให้เลี่ยงนะคะ ส่วนแล้วก็ให้แนะนำให้แปรงฟันทำความสะอาดฟันได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ
ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับ วัสดุอุดมีอาการผิดปกติอย่างเช่นเสียวฟันหรือปวดฟันซี่ที่อุดเนี่ยก็ให้รีบกลับมาพบทันตแพทย์แล้วก็ มาพบทันตแพทย์ทุก6เดือนเพื่อมาตรวจเช็คสุขภาพฟันว่ามีฟันผุเกิดขึ้นไหมแล้วก็ตรวจสภาพวัสดุอุดที่เคยอุดไปว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อื
นะคะ
มนะคะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนมีความเข้าใจผิดกันนะคะเพราะว่าบอกว่าเรื่องของ ที่คุณหมออธิบายไปเรื่องแรกเลยนะคะว่าการอุดฟันพออุดแล้วเนี่ยครั้งเดียวเลยสามารถที่จะอยู่ได้แบบยาวนานแบบตลอดชีวิตของเราเลยอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
คงไม่จริงหรอกค่ะ การอุดฟันซี่หนึ่งไม่สามารถจะทำแบบอยู่ได้ตลอดหรอก
อืม
เพราะว่าวัสดุอุดฟันเองก็มีอายุการใช้งานนะคะเพราะว่าอย่างวัสดุอุดอมัลกัมเนี่ยตามการศึกษาวิจัยก็มีอายุเฉลี่ยของเขาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก 12 ปี
ค่ะ
นะคะ มันก็มีโอกาสแตกหักได้ ถามว่าแตกหักได้ตามอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับขนาดของวัสดุอุด ขึ้นอยู่กับว่าถ้าขนาดใหญ่ก็มีโอกาสแตกหักได้ง่าย
อืม
ถ้าแรงบดเคี้ยวของคนไข้เยอะก็มีโอกาสแตกหักได้เหมือนกัน ส่วนวัสดุอุดสีเดียวกับฟันเนี่ยเขาทำการศึกษาวิจัยมาเขาก็พบว่ามันมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ปี
อืม
มันอาจจะอยู่ได้มากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับขนาดของวัสดุอุด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของคนไข้ ขึ้นอยู่กับแรงบดเคี้ยว
ค่ะ
การดูแลรักษา
อืม
อย่างวัสดุอุดสีเดียวกับฟันเนี่ยก็มีโอกาสสีเข้มขึ้น
ค่ะ
จากการติดสีของสีอาหารคราบชากาแฟด้วยเหมือนกัน
อืมนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่มีการแชร์กันสนั่นในโลก social เลยทีเดียวนะคะว่าวัสดุของการอุดฟันเพราะว่าเขามีส่วนประกอบของปรอทที่อาจารย์หมอได้บอกไปอันเนี้ยแหละมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกายหากอุดไปแล้วใช้ไปนานๆโดนน้ำลายไปมันเข้าสู่ร่างกายสุดท้ายร่างกายก็จะรับสารปรอทเรื่อยๆอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ถามว่ามันมีปรอทเป็นส่วนประกอบจริงค่ะ แต่ว่าปรอทที่มีอยู่ในข้างในที่เป็นส่วนประกอบของตัวอมัลกัมอะนะคะมันอยู่ในปริมาณที่น้อยแล้วก็ต่ำมาก
ค่ะ อืม
จากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่า ปริมาณที่อยู่ในปรอทที่อยู่ในอมัลกัมเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยที่จะอยู่ในร่างกายของเราได้อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ ปรอทที่อยู่ปริมาณปรอทที่อยู่ในอมัลกัมเนี่ยก็เรียกว่าปลอดภัยพอที่จะเอามาใช้เป็นวัสดุอุดฟันได้อะนะคะ
อื
ก็เรียกว่าเราใช้ได้โดยที่
ม
ไม่ต้องกังวล
อืม
เอามาใช้เป็นวัสดุอุดฟันได้
ค่ะที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมต้องรับการรักษานะคะจากโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่ได้รับการรับรองเท่านั้นนะคะก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็ฟันสวยด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับวิธีการรักษาฟันนะคะเกี่ยวกับการอุดฟันหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดตอนนี้ก็เข้าใจกันอย่างถ่องแท้แล้วรวมถึงนะคะเรื่องของการดูแลรักษาหลังจากที่ท่านได้เข้ารับการอุดฟันด้วยล่ะค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทันตแพทย์หญิงชุติมาจรรยาธรรมงานทันตกรรมจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
นะคะ
และเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะกับช่วงจิตคิดบวกค่ะเรามีอีกหนึ่งบุคคลนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอดีตสมาชิกนักร้องนะคะของวง Grand X นั่นเองนะคะซึ่งเขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นติดตามในช่วงหน้ากับจิตคิดบวกค่ะ